สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินมีแบ่งปันเลขเด่นหวยฮานอยนะคะนำมาฝากกับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เป็นเลขเด่นสามตัวมาหนึ่งตัว ซึ่งใช้ได้ทั้งบนและก็ล่างนะคะ วันนี้เรามาดูไปด้วยกันเลยค่ะว่าจะได้เลขอะไรกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งแนวทางเลขเด่นวันนี้ได้แก่เลขแทนแทนแทน เลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าค่ะ แอดมินดึงมาให้เป็นเลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะคะ เห็นไหมคะจากเมื่อวานนี้ที่ใครดูแอดมินพาไปดูเลขไหลไหลศูนย์ สี่ หก เก้าใช่ไหมคะ และแอดมินบอกแล้วว่าแอดมินเลือกมาสามตัวนั่นก็คือสี่ หก เก้า แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบเลขศูนย์เลือกไว้ได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าแอดมินเลือกมาให้แค่สามตัวเท่านั้น เลขสี่ไปอยู่หลักร้อยนะคะ ส่วนเลขศูนย์ที่เราไม่ได้เลือกมาทั้งบนและก็ล่างเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินก็ดึงมาอีกนะคะ เป็นศูนย์ หนึ่ง ห้า นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พาเข้าไปดูในโปรแกรมนะคะ เพราะว่าพาไปดูหลายวันแล้ว ท่านใดที่มีโปรแกรมอยู่ก็จะเห็นนะคะว่ามีเลขอะไรบ้างที่เป็นเลขเด่นๆนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ เลือกสูตรไหนก็ขอให้สูตรนั้นเดินต่อเนื่องนะคะ ทีนี้มาดูเลขจับคู่ค่ะ เลขศูนย์ค่ะ ศูนย์ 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 หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้านะคะ ตามมาด้วยเลขหนึ่งค่ะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้านะคะ และสุดท้ายเลยค่ะ เลขห้าค่ะ ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ห้า เก้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจเลขในนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สูตรนี้ก็สวยค่ะ เราดูนะคะ ตามธรรมชาติของสูตร มันจะผิดและก็ถูกเป็นระยะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่มีสูตรใดๆในโลกที่จะถูกตลอดนะคะ สูตรจะมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ ฉะนั้นเทคนิคในการที่เราจะเลือกเลขออกมาใช้นั่นก็คือ ถ้าสูตรไหนเดินยาวๆติดกัน หกถึงแปด รอบ เราต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าสูตรนั้นกำลังจะผิดค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อย่างสูตรนี้ค่ะ ถูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกติดกัน หก วัน ผิด หนึ่ง วัน ถูกติดกัน สอง วัน ผิดอีก หนึ่ง วัน และถูกติดกัน สาม วัน ตรงนี้ถามว่าสวยไหม ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะอะไรคะ ถ้าถูกติดกันตั้งแต่ สี่ รอบขึ้นไป หรือ ห้า รอบขึ้นไป อันนั้นเราก็ควรจะประเมินไว้ว่าเลขอาจจะไม่มาได้นะคะ นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือสูตรต่างๆที่แอดมินอยากจะให้เพื่อนๆเห็นค่ะว่าสูตรที่เดินดีก็มี สูตรที่เดินไม่ดีเลยก็มี ฉะนั้นหากเราจะมีสูตรในมือเพียงแค่ห้าสูตร หกสูตร เจ็ดสูตร และเราต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณกันเองในทุกๆวัน สู้เรามีโปรแกรมทั้งหมด สามร้อย สูตร เอาไว้ให้เพื่อนๆ สามารถเลือกดูว่าในแต่ละสูตรมีสูตรไหนบ้างที่เดิน เราจะย่นระยะเวลาในการคิดในการคำนวณแล้วก็ในการเลือกสูตรง่ายขึ้นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมีแค่หนึ่งเลย อันดับแรกเลยก็คือวางสถิติค่ะ มาที่วางสถิตินะคะ ใส่ผลรางวัลของเลขที่ออกค่ะ กดบลิงบลิงปั๊บ แล้วเพื่อนๆก็มาดูที่เลขสองตัวได้เลยค่ะ สูตรจะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสูตรไปดูสูตรไหนเพื่อนๆก็กด enter ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สูตรก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็การตรวจสอบสูตรก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อดีของการมีโปรแกรมที่จะใช้ในการตรวจสอบสูตรนั่นเองค่ะ และโปรแกรมนี้ไม่ใช่แค่ตรวจสอบสูตรนะคะ โปรแกรมนี้ให้สูตรเลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวกับเพื่อนๆถึงสามร้อยสูตรเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูโปรแกรมแล้วนะคะ แล้วก็เทคนิคของการเลือกเลขจากโปรแกรมที่เรามีนั่นก็คือ หากสูตรไหนที่เดินยาวติดกัน หกถึงแปด รอบ เราก็ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยค่ะว่าสูตรนั้นอาจจะกำลังผิดได้เลยนะคะ และการที่เรามีสูตรเยอะๆในมือ มันจะช่วยในการตัดสินใจเราให้เราเลือกได้ว่า เอ๊ะ สูตรนี้น่าจะมานะ เราก็เลือกไปใช้ได้เลยนะคะ เอ่อ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาดูกันนะคะ สำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากๆ แอดมินก็แนะนำเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมนะคะ มีสูตรนี้ไว้ในมือกันทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันกับเทคนิคดีๆของเลขยี่กีอีกแล้วนะคะ แอดมินจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการเล่นเลขรูด วิน ปัก แล้วก็มัดนะคะ โดยเทคนิคนี้นะคะ ได้กำไรแล้วหยุดคือผู้ชนะนั่นเองค่ะ สำหรับการเล่นเลขรูดสิบเก้าประตูนะคะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เองค่ะ หน้าตาของเลขรูดสิบเก้าประตูก็คือ เขาจะมีเลขให้สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ เลขสองตัวมาหนึ่งตัว ให้เล่นรูดสิบเก้าประตูบนและก็ล่าง แต่ถ้าจะถามว่าถ้าจะให้ถูกวิธีทั้งหมด ครอบคลุมทั้งหมดของการเล่นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวคืออะไรคะแอด คำตอบก็คือวิ่งบนแล้วก็รูดสิบเก้าประตูล่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบวิ่งกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อไม่ชอบวิ่งกัน เราก็จะเสี่ยงกันนิดนึงค่ะ ออกจะเสียวหน่อยๆ นั่นก็คือเล่นแค่รูดสิบเก้าประตูบนแล้วก็ล่างนั่นเองค่ะ เทคนิคก็จะมีเล็กๆน้อยๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ รูดสิบเก้าประตูบนล่างเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือให้เลขมาสองตัวนะคะ แล้วก็มันจะมาแค่ตัวเดียว ด้านล่างนี้ก็คือจับคู่ให้ นั่นก็คือเด่นเจ็ดกับแปด ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบรูด แต่ชอบเสียวลงไปอีกก็คือ เสี่ยงลงไปอีกก็คือจะแค่เล่นเลขจับคู่บนล่างไปกลับนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ศูนย์กับสี่ฟันศูนย์ความหมายก็คือระหว่างศูนย์กับสี่เนี่ยไม่ชอบเล่นศูนย์กับสี่ไม่ชอบเล่นเลขสองตัวจะเล่นเลขตัวเดียวก็เลือกเลขศูนย์ตัวเดียวได้นะคะหรือถ้าไม่เล่นเลขศูนย์ตัวเดียวชอบเสี่ยงลงไปอีกก็เจาะอย่างเดียวค่ะตรงนี้ก็จะมีเจาะให้ถามว่าเลขเจาะเข้าบ่อยไหม บอกได้เลยค่ะห้าสิบ ห้าสิบนะคะเพราะเลขยิ่งน้อยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งเยอะค่ะ พอจะเข้าใจกันนะคะอันนี้ก็สองตัวมาตัวเช่นกันค่ะสองตัวมาตัวเหมือนกันก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าแล้วก็ slash เลขสี่ความหมายก็คือให้เลขสี่กับเลขเก้าเน้นเน้นเลขสี่นั่นเองค่ะตรงนี้ก็เช่นกันค่ะเลขสามกับเลขศูนย์เน้นเลขศูนย์นะคะด้านล่างตรงนี้ที่เห็นก็คือการจับคู่ให้เช่นเดียวกันค่ะและเขียนห้อยไว้ว่าติดเบิ้ลตองความหมายก็คือรอบนี้ติดเบิ้ลก็ได้ติดตองไว้หน่อยก็ดีนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเทคนิคนะคะส่วนอันนี้ก็เช่นกันค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะให้เลขสองกับเลขศูนย์ ตัวใหญ่ๆข้างหน้าเนี่ยค่ะคือตัวเน้นแสดงว่าระหว่างสองกับศูนย์เนี่ยเน้นเลขสองนะคะโอเคนะคะอันนี้ค่ะล่าสุดที่จะต้องให้เล่นรอบถัดไปให้เด่นหกกับเจ็ดและเน้นที่เลขหกนะคะตรงนี้ก็คือจับคู่ให้จับคู่ให้แล้วก็อันนี้มีเลขสามตัวให้แล้วก็บอกว่าติดเบิ้ลตองด้วยนะรอบนี้โอเคค่ะนี่ก็คือเทคนิคของการวางของแอดแต่ละท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นของแอดท่านเดียวกันค่ะให้เลขสี่กับเลขห้าเน้นที่เลขสี่นะคะให้เลขสองกับเลขสามเน้นเลขสองค่ะอันนี้ก็ให้หนึ่งกับสองแล้วก็เจาะส่วนผลรางวัลถูกมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเพื่อนๆก็ดูเอาตรงนี้ได้นะคะจะบอกว่ามีถูกแล้วก็มีฟันนะคะแล้วก็มีเจาะ อันนี้ก็มีถูกมีฟันมีเจาะเห็นไหมคะอันนี้ก็คือถูกเฉยๆแอดเขาก็จะไม่ได้เขียนว่าเจาะหรือฟันเราก็สามารถดูเองได้นะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะถูกค่ะมีเจาะด้วยมีฟันด้วยนะคะก็ตามนี้เลยค่ะไม่ยากนะคะเอาต่อไปค่ะหลังจากนี้เทคนิคก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งความหมายก็คืออาจจะมีแอด สองถึงสาม ท่านสลับกันมาวางเลขให้ฉะนั้นให้เราเลือกเล่นตามเพียงแค่คนเดียวนะคะหรือตามอย่างเดียวที่เราต้องการจะตามนั้นค่ะ เลือกหนึ่งคนและเลือกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะเล่นตามจนได้กำไรแล้วหยุดนะคะ
มาค่ะสำหรับตัวอย่างนี้นะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ เลขเด่นสองตัวมาตัวเหมือนกันค่ะ แต่สังเกตนะคะ ไม่ได้เขียนว่ารูดสิบเก้าประตูบนล่าง เขียนมาแค่สี่กับเจ็ดแล้วก็มีวงเล็บสี่เห็นไหมคะ วิธีการตามหลักสากลทั่วไป เลขเด่นจะต้องแทงรูดสิบเก้าประตูทั้งบนและล่างเสมอนะคะจำไว้เลยนะคะ เลขเด่นสองตัวจะต้องแทงรูดสิบเก้าประตูทั้งบนและล่างเสมอค่ะจำไว้เลยนะคะโอเคนะคะย้ำย้ำย้ำเลยถึงแม้ว่าเขาจะไม่เขียนอะไรเลยเราก็จะต้องรู้ในทันทีเลยว่าให้เลขมาอย่างเงี้ยค่ะรูดสิบเก้าประตูแน่นอนบนล่างแน่นอนให้มาสองตัวอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในวงเล็บเนี่ยค่ะในวงเล็บเนี่ยค่ะคือเลขฟันค่ะหรือเลขที่เขาเน้นให้แล้วค่ะว่ารอบนี้นะเน้นเลขสี่นะ เห็นไหมคะ ไม่เขียนว่ารูดให้เลขสี่ให้เลขเจ็ดเลขสี่อยู่ในวงเล็บแสดงว่าเน้นเลขสี่ค่ะก็คือฟันเลขสี่นั่นเองนะคะทีนี้มีข้างล่างข้างหลังเนี่ยค่ะจะมีเลขสองตัวด้วยแสดงว่า อันนี้ก็คือยาวมากถูกยาวมากข้างล่างนี่จะมีตัวเจาะให้ด้วยเหมือนอย่างตัวอย่างที่ผ่านมานะคะคือด้านล่างจะมีเจาะให้ด้วยว่าเจาะอะไรในเลขเด่นของแต่ละรอบนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัดมาให้ดูค่ะว่ามันถูกเยอะขนาดไหนสังเกตนะคะสองตัวมาตัวถูกบ่อยไหมสีแดงเนี่ยค่ะถูกเห็นไหมคะ ถูกค่ะ ถูกค่ะถ้าเพื่อนๆวางแผนกำไรแล้วหรือยังคะกำไรแล้วใช่ไหมคะเห็นภาพนะคะต่อไปค่ะให้ดูที่เลขฟันค่ะถ้าเราเลือกเล่นแค่ตัวเดียวเราจะเล่นฟันหรือไม่ฟันถ้าเราเล่นฟันค่ะฟันเข้าบ่อยไหมนี่ก็ฟัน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  เห็นไหมคะมันจะมีฟันกับไม่ฟันเนาะเนี่ยค่ะมันก็จะมีฟันแล้วก็ไม่ฟันถามว่าเล่นเลขฟันตัวเดียวก็ต้องวางแผนค่ะถ้าวางแผนแล้วได้กำไรแล้วสองร้อย สามร้อยจะเอากำไรเป็นห้าร้อยพอเราวางแผนการลงทุนเราเล่นแล้วเราได้ตามแผนแล้วเราก็หยุดเล่นเลยค่ะในวันนั้นแค่นี้เองค่ะเทคนิคในการเล่นนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกๆครั้งค่ะเทคนิคในการเล่นก็คือสองตัวบนล่างทุนเจ็ดสิบหกกำไรสิบสี่หรือถ้าตัวเดียวบนล่างทุนก็สามสิบแปดกำไรห้าสิบสองหรือจะเล่นทั้งสองตัวแต่เลือกบนอย่างเดียวก็ทุนสามสิบแปดเหมือนกัน หรือจะเล่นทั้งสองตัวล่างอย่างเดียวก็ทุนสามสิบแปดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคิดแล้วก็หลักการคิดได้สอนไว้แล้วเพื่อนๆเอาไปใช้นะคะ ส่วนเลขเจาะก็คือจะเล่นแต่เลขเจาะก็เหมือนเดิมค่ะทุนก็สี่สิบกำไรห้าสิบนะคะเลขเจาะเข้าดีไหมบางทีเข้าไม่ดีเราดูแล้วล่ะมันเสี่ยงเราก็ไม่ต้องเล่นนะคะ โอเคค่ะไม่งงนะคะสำหรับการวางเลขอย่างนี้ คือสองตัวมาตัวในวงเล็บคือเน้นหรือฟันโอเคนะคะไม่ยากค่ะหลักสำคัญของการลงทุนนะคะเทคนิคง่ายๆก็คือเลือกเล่นเพียงอย่างเดียวค่ะชอบแบบไหนเลือกอย่างเดียวเลือกได้แล้ววางแผนการลงทุนและเล่นจนได้กำไร แล้วหยุดค่ะ ได้กำไรแล้วหยุดนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะได้แล้วหยุดคือผู้ชนะนะคะ ต่อไปเพื่อนๆก็จะเก่งกันทุกคนแล้วค่ะเล่นแล้วก็จะได้แต่เงินกันทุกวันทุกวันละค่ะโอเคค่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะกับเลขปักค่ะ วันนี้แอดมินเอามารีวิวให้ดูเป็นเลขปักหกตัวนะคะ เลขปักหกตัวเป็นแบบไหนคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เลขปักหกตัวก็คือเลขที่บอกหลักมาให้ และก็มีเลขมาให้หกตัว ตัวอย่างตรงนี้นะคะสิบบน รูดหน้าบน อันนี้ก็คือปักหลักสิบข้างบนนั่นเองค่ะ ทีนี้เลขมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า เห็นไหมคะ นี่คือตัวเลขที่เราจะต้องนำไปเล่นนะคะ และมีกี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าเลขปักหลักนะคะ ก็คือให้หลักสิบบนหกตัวค่ะ ทีนี้ดูนะคะ หลักสิบบนหกตัว ถ้าเราเล่นปักหกตัวเราจะมีทุนทั้งหมดหกสิบตัวนะคะ และถ้าเราเทียบอัตราส่วนที่ตัวละหนึ่ง ตัวละหนึ่งบาท เราจะได้อยู่ที่สามสิบบาทนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าท่านใดเล่นตัวละห้าบาท เราก็จะลงทุนสามร้อย กำไรที่จะได้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่เล่นสิบบาท ทุนจะอยู่ที่หกร้อยนะคะ กำไรก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ แต่ไม่ว่าเราจะวางแผนการลงทุนเท่าไหร่ เน้นๆเลยก็คือได้ตามเป้าแล้วให้หยุดนะคะ และก็ถอนกำไรออกมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ตรงนี้เป็นรีวิวนะคะ สิบบนค่ะ ให้เลขมาตามนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ซึ่งมันยาวเกินไปแอดมินไม่ได้ลงให้ จะมีหลักหน่วยให้ค่ะ ว่าหลักหน่วยทั้งหมดแปดตัวมีเลขอะไรบ้างนะคะ และเราเล่นตามเลขปักก็คือ ถ้าเราเล่นปักตามนี้เลยก็คือหกสิบ ทุนหกสิบตัวนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถูกถูกถูก สามรอบก็สามารถถอนได้เลยใช่ไหมคะ ถ้าเราได้กำไร สามสิบบาท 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 สามรอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบบาทใช่ไหมคะ ถ้าคุณไหนเล่นตัวละห้าบาท สามรอบเป็นเท่าไหร่คะ สี่ร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นเงินนะคะ ถ้าท่านใดที่เล่นตัวละสิบบาท สามรอบจะได้เก้าร้อยบาทนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเทคนิคการเล่นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราถอนไปแล้ว เรามาเล่นอีก ก็จะถูก ถูก ถูก ถูกนะคะ ซึ่งในบางครั้งการวางเลข ถ้าเจอเลขไหลดีๆ ก็จะถูกยาวติดกัน สี่ถึงห้ารอบ หรืออาจจะยาวถึง หก รอบได้เช่นกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เพื่อนๆดูดีๆนะคะ หลังจากที่ถูกเลขปักไปแล้ว จะเห็นว่าบางทีแอดมินจะเขียนข้างหลังให้ สี่ สอง สอง สาม สาม อันนี้คืออะไรคะ คือการนำเลขหลักสิบบนไปจับคู่กับหลักหน่วยแปดตัวนั่นเองค่ะ ถ้าการจับคู่ถูก อันนี้หลักสิบเลขสี่ หลักหน่วยแอดมินมีเลขสอง เห็นไหมคะ แต่ว่าตรงนี้แอดมินโชว์ไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ คือเลขมันยาว <laughs> อันนี้ก็คือสี่ สอง ถูกค่ะ ถูกเลขเจาะนะคะ คำว่าเลขเจาะก็คือถ้าเราจับมัดนะคะ เราก็จะได้กำไรนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือถ้าจับมัดนะคะ เราก็จะได้กำไรค่ะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ถูกจับคู่ ถูกจับคู่ ถูกจับคู่นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วการจับคู่มันได้เงินยังไงคะแอด นี่เลยค่ะ วิธีการเล่นเลขชุดนี้เราจะส่งโพยเดิมนะคะ ก็คือเราจะจิ้มรอบแรกรอบเดียว ในรอบถัดๆไปไม่ต้องจิ้มแล้วค่ะ ดึงโพยขึ้นมาแล้วก็ใส่จำนวนเงินได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีบอกหลักหน่วยนี่ค่ะ ซึ่งอันแรกนี้อาจจะมองไม่เห็น เพื่อนๆดูที่ตรงนี้เลยนะคะ หลักสิบบนค่ะ มีเลขมาให้หกตัว ถ้าใครเล่นแค่ปักหลักก็ปักค่ะ ถูกค่ะ ผิดผิด แล้วก็ถูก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 นะคะ ทีนี้ถ้าใครจะเล่นมัดหน่วย มัดหน่วยคืออะไร ให้เอาเราให้เราเอาหลักสิบทีละตัวมาจับคู่กับหลักหน่วย หลักสิบหกตัว หลักหน่วยแปดตัว เราจะได้เลขทั้งหมดสี่สิบแปดตัวค่ะ ดูตรงนี้นะคะ ส่งโพยเดิม ปักทุนหกร้อยกำไรสามร้อย ที่เขียนให้ตรงนี้คือทุนตัวละสิบบาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆปักอย่างเดียว เพื่อนๆจะได้กำไรรอบละสามร้อย ถ้าเพื่อนๆเล่นมัด มัดก็คือเอาหลักสิบบน จับคู่กับหลักหน่วยบนหก แปด สี่สิบแปด เราจะได้เลขทั้งหมดสี่สิบแปดตัวนั่นเองค่ะ เราก็จะลงทุนตัวละสิบบาทก็คือสี่ร้อยแปดสิบบาท กำไรที่เราจะได้ก็คือสี่ร้อยยี่สิบบาทนั่นเองค่ะ ส่วนเลขวินทุนสามร้อยกำไรหกร้อย วินคืออะไรนะ วินก็คือการเอาเลขหกตัวตรงนี้มาวินกันเองนะคะ คำว่าวินก็คือจับคู่กันเองภายในกลุ่มตัวเลขนี้เองค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นเลขอยู่แล้วก็จะรู้นะคะว่าเลขวินคืออะไร เพียงแต่ว่าเลขมัดอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ง่ายๆก็คือเอาหลักสิบไปจับคู่กับหลักหน่วย และ แอดมินก็บอกว่าหน่วยมีเลขตามนี้ แต่ไม่มีเลขห้ากับเลขหก ฉะนั้นถ้าเราเอาหลักสิบก็คือเลขศูนย์ เวลาเราเอาไปเล่นเอาไปแทงก็ศูนย์ ศูนย์อะไรบ้างคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ศูนย์ เก้าค่ะ เราก็จะได้เลขทั้งหมดแปดตัวใช่ไหมคะ ทีนี้อย่างละแปดตัว แปด หก ก็สี่สิบแปดตัวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เลขมีจับคู่เยอะไหมก็ถูกตามที่เห็นนี้ค่ะ โอเคไหมคะ และนี่ก็คือเทคนิคการลงทุนค่ะ เห็นไหมคะ ปักหกร้อยกำไรสามร้อย ถ้าเรามัดก็จะลดต้นทุนอีกกำไรก็เพิ่มนิดหน่อย แต่ถ้าใครเล่นวินก็เสี่ยงหน่อย เพราะบางครั้งอาจจะไม่ถูกติดกัน โอเคค่ะ ทีนี้อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างสองตัว เอาให้ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นที่หลากหลายนะคะ และสำหรับเลขที่แอดมินวางเป็นเลขวินแปดตัวนะคะ เลขวินแปดตัว เมื่อเราจับคู่เลขแปดตัวนั้นได้แล้ว เราจะได้เลขทั้งหมดห้าสิบหกตัวนะคะ และนั่นก็คือกำไรอยู่ที่สามสิบสี่นั่นเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆลงทุนตัวละห้าบาท ทุนจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ และเราจะได้กำไรที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ หากลงทุนตัวละสิบบาท ทุนจะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบ และจะได้กำไรอยู่ที่สามร้อยสี่สิบนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ได้แล้วหยุดคือผู้ชนะค่ะ เราจะเก็บกำไรไปทุกวันวันละนิดค่ะ และเลขที่แอดมินวางให้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ วินล่างนั่นเองค่ะ วินล่างก็จะมีไม่มีเลขอะไรบ้าง แอดมินก็จะจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการแทงวินล่างไปกลับก็คือกดเลขสองตัวล่างแล้วก็กดกลับเลขด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จิ้มเลขตามที่จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเล่นตัวละกี่บาทก็รอผลกันได้เลยค่ะ แอดมินจะเขียนไว้ว่าสองรอบถอนนะ หมายความว่าถ้าเราได้สองรอบเราก็ได้กำไรไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถที่จะหยุดเล่นได้เลยค่ะ หรือบางครั้งเข้าถูกติดกันสามรอบ เราก็ได้กำไรเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆสำหรับการเล่นเลขยี่กีนั่นเองค่ะ วินแปดตัวนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆจะถามว่าแล้วเลขหลุดมีไหม เลขที่แอดมินวางในห้องมีหลุดไหมคะ คำตอบนะคะ แอดมินตอบด้วยใจจริงเลยค่ะ ตรงๆเลยนะคะ มีแน่นอนค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะยี่กีไม่มีสูตรใดๆตายตัว และไม่มีสูตรไหนที่จะเดินยาวนานต่อเนื่อง สูตรยี่กีมีถูกแล้วก็มีผิดเป็นปกติค่ะ และแอดมินที่วางเลขให้ถึงแม้ว่าแอดมินจะมีสูตรเฉพาะตัว มีเทคนิคการเล่นเลขของตัวเอง และมีเทคนิคการดูเลขแล้ว บางครั้งการที่เราดูแล้ว คิดว่ามันจะมี มันจะถูก มันจะออกตามนี้ เมื่อเราเอามาวางให้สมาชิกได้เล่น บางครั้งมันก็ผิด บางครั้งมันก็ถูก ฉะนั้นไม่ว่าการลงทุนใดๆย่อมมีความเสี่ยง การเลือกสูตรไหนมาเล่นก็ย่อมมีความเสี่ยง เท่าๆกันนะคะโอเคค่ะ ทีนี้สิ่งสำคัญที่แอดมินอยากจะฝากเพื่อนๆเลยก็คือ แทนแทนแทน ยี่กีไม่มีสูตรการคิดเลขที่ตายตัว แต่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดในทุกครั้งที่เล่น และเทคนิคที่เราจะชนะยี่กีได้นั่นก็คือ วางแผนการลงทุน เล่นได้กำไรแล้วให้รีบหยุดนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ในแต่ละวัน หรือในแต่ละช่วงเวลา ให้เล่นตามแผนการลงทุนที่วางไว้นะคะ เล่นได้แล้วให้หยุดพักทันทีและถอนจ้า ว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาเล่นใหม่เก็บใหม่นะคะเรามีเวลาในการเก็บตลอดแล้วก็บ่อยๆค่ะ และหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นเทคนิคและแนวทางให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ปรับเล่นให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ